สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanwisa Boonkham นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ก็ได้เป็นกลุ่มที่ได้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากกลุ่มที่เจ็ดนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เจ็ดนะคะ ก็ได้นำเสนอเรื่องเจ้าหญิงตะมุตะมินะคะ ก็คือเขานี่ลืมปิดก๊อกน้ำ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมาไหลลงคอนกรีตเป็นรูปวงกลม ซึ่งมีรัศมีเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา หก เซนติเมตรต่อวินาที เขาให้เราหาพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยอัตราเท่าไหร่ถึงจะมีรัศมีเป็น แปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งข้อนี้นะคะ หนูภูมิใจมาก เพราะว่าหนูเป็นคนหาคำตอบได้ แล้วก็ตรงไปกับเพื่อนนำเสนอเลย โดยวันนี้นะคะ หนูเข้าไปใน YouTube นะคะ ก็มีคนพาทำใน YouTube นะคะ แต่ว่าใน YouTube วันนั้นเป็นคนอินเดียนะคะ พาทำ อ่านไม่ออก แปลไม่รู้เรื่อง จะรู้แค่ว่าเขาให้อะไรมาก็ลองลองทำนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะ ก็ทำให้หนูได้คำตอบพอดีกับเพื่อนหาเลยนะคะ ก็คือพื้นที่นะคะ มันจะเป็น พาย r กำลังสอง หนูจะเอา เดลต้า a ส่วน เดลต้า t นะคะ ก็คือ เดลต้า พาย กำลัง พาย r กำลังสองนะคะ แล้วก็มาส่วน เดลต้า t นะคะ มันก็จะได้เป็น พาย สอง r เดลต้า r ส่วน เดลต้า t นะคะ ก็มีการหาคำตอบนะคะ โดยมีการย้ายข้างหานะคะ ว่ามีอัตราส่วนเท่าไหร่ จนได้เป็น เดลต้า a ส่วน เดลต้า t นะคะ ก็คือ เดลต้า a ส่วน เดลต้า t เนี่ย ก็คือคำตอบนะคะว่าพื้นที่เพิ่มขึ้นด้วยอัตราเท่าไหร่ แล้วก็จะได้มาเป็น เก้าร้อยหกสิบ พายนะคะ ซึ่งแปลงมาก็ได้เท่าๆกับเพื่อนที่นำเสนอเลยนะคะ ซึ่งข้อนี้หนูก็ภูมิใจมากเลยค่ะ